สวัสดีพี่น้องป้องป่ายมื้อนี้เขาสิมากุ้งโคโยตี้แต่ว่าอันคอยลืมทายแต่แรกใส่พริกไปแล้วใส่พริกไปแล้วกุ้งเต้นเต้นครับก็มีใส่มะกอกโอ้มะกอกคือแข็งแท้ โอ้ยแข็งให้ ใส่มะกอกพี่น้องใส่มะกอกบีบลงไปนี่บีบลงไป
เออ
ข้าวคั่ว ผงนัว เราไม่มีสปอนเซอร์นะครับวันนี้ข้าวปีเหรอ ข้าวปี นี่ ใส่ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนี่
จะได้
ใส่ผงนัวโอ้ยกล้องจะคือยังไงบัว อันขอโทษนะจ้ามือนี่อันตากล้องบดีจ้าใส่ข้าวป่น นี่ มีอะไรก็หยุมหยุมลงไปเลยเดินนะจ๊ะ มะนาวมะนาวปาดมะนาวให้หน่อย ขาดไม่ได้นะดิบปลาร้านิดนึงปลาร้านิดนึงเพื่อความนัว น้ำปลา น้ำปลานิดหน่อย
นิดหน่อยว่าสั่น
เออโอ้
โอ๊ย
ย
หอมอาจจะตอนใหญ่นะเพราะเราไม่มีเขียง
หอมเราจะใส่ทุกอย่างนะจ๊ะเราจะใส่ทุกอย่างลงไปเลย
เขียงนี่
มะนาว
โอ้ยสุดแซ่บครับ
เขาจะใส่ทุกอย่างที่เดียวเลยเด้อพี่น้อง มะนาว เออ มีดและเสียเขามือเจ้าของ มะนาว โอ้กุ้งกระโดดดงดงอยู่ มะนาวมะนาวคือบะมีน้ำ อ่าใส่แล้วก็นี่โคนโคนโคนให้มันเข้ากัน ใช่เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง อืมกุ้งสดสดมื้อนี้มันฝนตก เห็นบ่นี่ คนให้มันเข้ากัน แล้วเราก็มาซีมเบิง นี่
อืม
นี่เข้ากันแล้ว
อ๋อ
คนสักครู่เราจะจะคนมากเดี๋ยวกุ้งเราตายเดี๋ยวกุ้งไม่สด เอาพี่น้องมาเบิงนี่คนเข้ากันแล้วบ่เขากับมาซีมเบิงอืมหากุ้งสดๆเต้นดงๆอยู่นี่ นี่ นี่นี่มาซีมซีม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ขาดยังวะ ผสม มันผสมต้องเอาออกเปรี้ยวๆนิดนึง หมักน้ำมันบ่ค่อยอันนั้น นี่หมักน้ำพอจะบ่มีน้ำเอา
อืม
บีบออกหมักน้ำบ่มีน้ำเนาะ นี่ นี่ กินได้เลยป่ะนี่หมักน้ำกับบ่มีน้ำ นี่ ซีเบิง อืมแซ่บแล้วยังกินเลยพี่น้องกุ้งสดสด แซ่บแซ่บแซ่บเท่านี้แหละเดี๋ยวไปกินก่อนสวัสดีจ้าเอาคือปรากฏว่าง